เริ่มจุก
เป็นจุกเลย
เออ
จุก
เริ่มเบื่ออาหารขึ้นมาทันทีเลย
พายอร่อยอะอยากชิม
พายอร่อยพายอร่อยมาก มีพายไก่กับไส้มันฝรั่ง อันที่เรากินคือมันฝรั่งใช่ไหม
ยังไม่อิ่มเลย
ของพี่แม็กซ์ไส้อะไร
ก็เป็นมันฝรั่ง
เหมือนกันหมด
เอาเหมือนกันหมดเหรอ
เป็นไก่
คนที่เขาได้ออกก่อนเขาก็จะไปพักผ่อนกันนะ
เอาเลยพี่จัดหนัก
พี่เมย์กินเถอะ
ไม่กินแบบอย่างละนิดใช่ไหม
ได้พี่ ทุกวันนี้ก็กินแบบนั้นน่ะเปลือง
เปลืองข้าวเขามากเลย
แต่เขาเอาไม้ให้เรากินเขาก็ใจดีไง
เขาให้แบบจัดเต็มมาก
เขาอยากให้เรากินเยอะๆหลายๆอย่าง
เขาให้เราเก็บไปกินต่อป่ะ
ได้
เก็บ โอ้ยจะเหลือแค่นั้นเก็บดีป่าวะ
เก็บไปเถอะ
จะเก็บผัก
เยอะ
เจ้ากล้ามากนะที่
เยอะมากครับ
พี่เมย์แล้ว
ผักของที่สาม
เขาออกไปแล้วก็กลับบ้านเลยบ้างหรือ
กลับว่า
จะไปไหน
ไม่วันแรกนอนนี่ก่อน
อ้าวเหรอ
คืนแรกนอนนี่
ไม่รู้อีกเหรอ
แล้วนอนแบบเจ้ามาก
แกะไอ้นี่มันดี
คือเขาจัดเตียงไว้ให้เรียบร้อยนอนกับพี่เขาอะเป็นแบบเตียงของฉันใช่ปะแล้วผ้าปูที่นอนที่เรานอนอะเขาไปวางใส่ในเตียง หลังประตูเรียบร้อย
นอนกับใครอ่ะ
นอนกับพี่ทีมงาน
ใครอ่ะ
นอนที่ไหนอะนอนอะไรหรอ
นอนในห้องนั้นหรือ
นอนเมื่อคืนเหรอ
ห้องที่เราเก็บ
ห้องที่เราไป
นอนตอนไหน
ต
ตอนออกเหรอ เอาของที่นอน
ห้องที่เราเก็บของเหรอ
ใช่ห้องนั่นแหละห้องเก็บ
ทำไมไม่ไปกับพ่อแม่
อ้าวแล้วพ่อแม่
รองเท้าไปยังอยู่ป่ะ
ว่าวันอาทิตย์ต้องไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เขาก็จะพาเราไปตั้งแต่เช้าเลยไปสัมภาษณ์สองรายการแต่เราก็จะมีคนที่ออกจากบ้านไปแล้วมารับ
อ๋อ
แล้วก็ไปกินข้าวกันต่อ
เสร็จแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยมาหมด
รองเท้าไปยังอยู่ป่ะ รองเท้าผ้าใบอ่ะ
ก็ต้องอยู่เดียว
คู่สีเขียวอ่ะ
เขาไปขายแล้วมั้ง
แล้วก็จะนั่งดูเอฟกันอยู่หลังที
เอาเหรอ
มันมีทีวีอยู่ในห้อง
เห็นพี่แม็กร้องไห้ดิ
หอมมาก
ไม่ต้องเลย
เห็นปะ
เห็นดิ ว่าจะไม่ร้องร้องตามเลย
ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงหัวเราะหัวเราะ
เมย์ก็ร้องไห้
นั่งขำอยู่ อะไรนะ อะไรนะบอส
โคตรจุกอ่ะ
บอสพูดอะไรไม่อกี้
พี่เมย์ก็ร้องไห้พี่แม็กเหมือนกัน
อร่อยอ่ะชอบแบบนี้อ่ะ
พี่ขอทานหน่อยนะ
ครับ
นานๆที
เจ้ากล้ามากนะที่มาขับรถของหน้า
นั่นเลยร้องทำไมก็ไม่รู้เนาะ
อะไรนะ
ร้องทำไมก็ไม่รู้เนาะ
เหมือน
รู้จักดาวโลกด้วยเหรอ
การลอง
เหมือนเขาจัดทริปเอ้ย
แต่ตอน
เหมือนเขาจัด
หมดได้เว้ย
เจ้ารู้ไหม
ยังไม่
เหมือนไม่ได้ให้อะไร
กฎบนดาวพลูโตของเรา ถ้าต้องการได้อะไรต้องเอาสิ่ง
เขาอยู่กันสองคน
ความ
ก็มาของนี่
ลืมไปตอนเพิ่งออกจากบ้าน
วันแรกเลยนั่นน่ะ
ไม่มีอะไรนะ
เอาเลยค่ะ
สองคนอะกับน้องกับลุงเพราะไม่มีพี่เมย์แล้ว
เดี๋ยวดู อาทิตย์หน้าพี่เมย์ไม่อยู่เบนซ์เราจะตัดหางปล่อยวัด
โฟกัสก็ไป
เดี๋ยวดู
แล้วสารเขา
วันลุงจะคุยแต่ต้นไม้อย่างเดียวเดี๋ยวดู
เพราะไม่มีพี่เมย์มานั่งข้างๆเราทำชวนคุยนู่น
นี่เขาแซวกันนะใครสนิทกับพี่แม็กไปหมดเลย
เฉยเลย
บอกเลย
ไม่ใครนอนข้างๆไอ้ริวไปหมด
เออก็นอนข้างริวไปหมด
ก็วันแรกก็งงๆเออเหมือนกันทุกคน
ฝั่งนู้น
ค่อยๆเริ่ม
มันจะงงใครได้ออกไปมันหิว
มาริวก่อนแล้วก็
เหมือนแบบเราอยู่ในนี้ทุกวันใช่ป่ะ
แล้วก็พี่แม็ก
ข้างเรา
ไม่เจออะไรหรอกโฟกัสก็เป็นกันทุกคนอ่ะ
ลอยมันเป็นรอยอยู่แล้วเปล่าโฟกัสอะตามันลอยอยู่แล้วนะ
ไม่คือมันจะลอยกว่าปกติ
พี่ก็เป็น
คือปกติพี่ช้าอยู่แล้วใช่ป่ะวันนั้นตูนแซวแบบพี่เมย์แบบชาพี่ขับรถหลงทางอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ทำไมอ่ะ
แล้วไม่อยากไปตามอ่ะ
ก็ยิ่งหลงเข้าไปใหญ่ไหม
พี่จอดรถไว้ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ตอนวันอาทิตย์อะพี่กลับบ้านไปแล้วใช่ป่ะแล้วก็ไปกับจูนสองคนกำลังจะไปหาพี่ขวัญไปกินข้าวกันขับรถออกจากไปกินข้าวพี่ขวัญมาแล้วขับรถออกจากทิปโก้
มาแรงนะ
เดี๋ยวปกติมันต้องเลี้ยวอะไรนะ
ไม่มีอะไร
พี่มันต้องเลี้ยวขวาค่ะพี่เลี้ยวซ้ายแล้วพี่ก็ไปวนคือจริงๆมันแบบแป๊บเดียวถึงอะ
ไปแถวไหนไปกับพี่ขวัญแถวไหน
พี่ขับ อะไรนะ
ไปหาพี่ขวัญที่ไหนที่แถวไหน
กินขนมว่ะ
สยามเอ้ยไม่ใช่อ๋อไปกินร้านกุ้งมากันนะ
อะไรนะ
ไปกินกุ้ง
ไปอะยังไม่ได้ไป
จูนอยากกินไงพี่เลยพาไปกินเลยวันนั้น
เขาเลี้ยงเหรอ
ไม่วันนั้นพี่จ่าย
พี่กับจูนเหรอไปจูนสบายเลยนะแหมอยู่กับพี่เมย์นะ
ว่า
วันนั้นไงน้องเขาอยากกินก็ไปกินกันแล้วก็ไปกินขนมกันต่อ
ได้แต่
อ้วนเอ้ย
หอมแล้ว
อ้วน
หอมแล้ว
นี่อะไร
ทำเป็นยิ้มโชว์เด็กดัดฟัน
อย่าไปพูดเดี๋ยวน้อง
ดูหน่อย
ขึ้นมาบนเวที ยิ้มโชว์เหล็กอยู่นั่นน่ะ
จูนคิดถึงโบ๊ทนะ
น่ารัก
แล้วพี่เหรอ
คิดถึงเรา
ไม่คิดถึง
จริงป่ะ
ดีอะมีคนคิดถึงเราพี่โจก็คิดถึงเรา
ผู้ชายเขาไม่ถึงผู้หญิงหรอก
เขาคิดถึงเบนด้วย
ใช่
จูนไง
ก็เบนก็เป็นผู้ชายไง
พี่เมย์อย่างนี้เขาก็รู้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ป่ะว่าพี่ได้เข้ามา
พี่รู้พี่ในกลุ่มพวกเราอะรู้ เอฟอะรู้
แค่พี่ขึ้นมายืนผมก็รู้แล้วว่าใคร
ตรงไหน
บนเวทีอ่ะ
รู้ได้ไงบ้าเหรอ
อ้าวมันก็
คุยกันไหน
เสียงกรี๊ดพี่เมย์อะ
เกี่ยวเลย
เสียงกรี๊ดพี่เมย์อะ
เซนดีโบทเซนดี
เสียงกรี๊ดพี่เมย์
วิกนี้ใครออกว่าโบ๊ท
เสียงเบ้นหญิงผมแพรวรวมกันดิ
โบ๊ทเมื่อกี้บอกว่าใครนอนข้างข้างข้างฉันแล้วไปหมดใช่ไหม
ไปหมด
ตอนนี้ฉันสลับมาอยู่เตียงไอ้เบน
เขาว่ากันว่าเป็นอาหารเตียง
ไล่เบนไปต่อ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้ไล่มา
ก็ลองไล่จริงๆอ่ะ
ได้
แล้วโอ๋อะตอนแรก
ไล่จากฝั่งนู้นเว้ย
วิกหนึ่ง
นี่
ไล่มา
พี่เมย์
ไล่ไปเรื่อยเลย
ตอนแรกอ่ะ
อาหารเตียง
ใครอยู่ข้างผมไปหมดเลย
ตอนไหน
เดี๋ยวก่อนนะ
จูน
ตั้งแต่ตอน
จูนก่อนเนี่ย
ยืนอยู่บนเวทีแล้ว
จูนไปก่อนปุ๊บจูนแปดใช่ป่ะปุ๊บพี่เมย์ไปปุ๊บพลอยสายไป
หมด
อ๋อเหรอเออพี่ไม่สังเกต
อะไรพี่จะโอ๋เขาก็ไปไม่เห็นยืนใกล้กันเร็วเลย
มันก็หมายถึงว่าคนใกล้
เล่นใกล้ๆไง
พูดกันไปอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
มีอะไรไหม
ๆเอาไหมล่ะ
เนี่ยแฟนเขาอันนี้ก็ทะเลาะกันนะ
พี่เดี๋ยวผมเล่นบ้าง
เออเดี๋ยวเล่นบ้างนะ
เรื่องพวงเมีย
เออ
เดี๋ยวผมเล่นบ้าง
พวงเมีย
คุยคุย
ฟังออกเหรอ
ฟังไม่ออกเลย
เป็นภาษาอิตาลีโพเมโพเมยังไม่เลิกอีก
นี่ยังไง
โพเมโพเมแปลว่าพริก
ขับรถเร็วเลย
น้อยลงแล้ว
จะกล้ามาก
อิมมาถ้าแดนให้วอร์มอ้วกโชว์บอกตรง
วันนั้นหลงแบบจริงจังมากขนาดนี้กูก็แบบยังหลงเลยอะ
เจ้ารู้ไหม
อะไรก็ได้ยกเว้นวิ่งกระโดดกระโดด
มาก อ้วกเหนื่อยเหมือนนี่เลย
ไม่ต้องเล่าพออยู่
เป็นเนี่ย
แล้วเล่าทำไมวะ
บทง่าย
มาแซวอย่างนี้ไม่คุยด้วยแล้ว
บทแบบจริง
ยืดเลย
ใคร
เว้นเลย
โอ้ยมันแน่นอกมากเลย
ต้องถ่ายรูปเยอะ
แบบยกอ่ะ
พี่เมย์เล่า